อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยครับ วันนี้มาหา อาจารย์นุตั้งแต่เช้าครับ มาดู พอดีหลังจากที่เราทำ บูธสลักบุงกีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้งานปรับเกลี่ยพื้นที่ นะครับ เคลิง ต้นไม้คันนานะครับ แล้วก็ จอมปลวกครับ วันนี้เรามาทำงานอยู่ที่เขตรอยต่อระหว่างอำเภอประโคนชัยกับอำเภอบ้านกรวดนะครับ แปลงนี้ เนื้อที่ประมาณสี่สิบกว่าไร่ครับ นะครับ ทั้งหมดเลยครับ นู่น ที่เห็นนี่ทั้งหมดเลยครับ ถึง แนวทิวต้นยูคาครับนู่นป่าอ้อย สี่สิบกว่าไร่ครับ โอ้ฮึบ มันก็จะมี คันนา มีต้นไม้ มีจอมปลวกครับ ต้องเอาออกทั้งหมดครับ เพราะว่า เจ้าของงานเขาจะ เจ้าของที่นะครับเขาจะปลูก ปลูกอ้อยครับ เลิกทำนา เปลี่ยนจากนา ไป ทำอ้อยแทนนะครับ นี่ก็มาอยู่ทำอยู่ น่าจะใกล้ๆกับ บ้านเซเบียนะครับ ยังไงก็ไม่ใช่เจ้าถิ่นขอเช็คอินหน่อยนะครับผม โอ้พึ่มเออ งานเคลลิ่งที่เป็นเป็น มีต้นไม้มีตอไม้ใหญ่ๆนี่ผมว่าถ้าเป็นรถรถใหญ่มันก็จะจะเหมาะงานกับงานแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแค่จอมปลวกหรือคะนาเฉยนี่เนี่ยลักษณะนี้จะเป็นร้อยสี่สิบเนี่ยจะจะจะเหมาะนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวก็ไม่เยอะแล้วก็ เพิ่งเกี่ยวข้าวไปใหม่ๆนะครับ ดินมันยังน่วมอยู่ครับเมื่อวานผมเห็นอาจารย์นุขุดไปก็ต้อง ใช้บุ้งกีจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะน้ำหนักตัวมันก็เยอะนะครับ ถ้า แมคโครจมขึ้นมานี่โอ้ งานเข้าเลยครับ ยอมเสียเวลาเอาบุ้งกีจิ้มดูหน่อยครับ ดีกว่าเสียเวลาเอารถ มาลากมาวินกันนะครับ เดี๋ยวพี่ๆน้องยูทูบเบอร์เขาจะมาให้กำลังใจกันเยอะแยะครับ มาดูช็อตเด็ดกันอีก รถคันใหญ่ๆอย่างต้นไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเขาก็ เวลาเราล้มเสร็จนี่ ก็สามารถที่จะยกลากไปได้ง่ายนะครับถ้าเป็นรถคันเล็ก เกมเลยครับล้มได้ แต่แต่ย้ายหรือว่าจะจะเคลียร์จะย้ายขยับไปไว้ที่อื่นนี่ลำบากครับ นอกจากที่จะ ตัดก่อนเนาะตัดเป็นท่อนๆนะครับตัดท่อนโคนออกท่อน เอากิ่งออกนะเออโอเคงั้นเอาไปได้ครับถ้าต้นใหญ่มากๆนะ ถ้าต้นที่มีขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่มันก็ก็ได้ครับอย่างนี้ร้อยสี่สิบเอาได้หมดเลยครับ ออกจากบ้านมาประมาณ ห่างจากบ้านผมมาน่าจะสี่สิบกว่าโลอยู่นะ สี่สิบกว่าโล รถคันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วโมง แล้วก็ขอบคุณไปทาง คุณเอกด้วยนะครับผมที่แบ่งรถดีๆมาให้ชายใหญ่ใช้นะครับ บ้านคุณเอกเขาทำเกี่ยวกับ อิฐนะครับ อิฐแดงนะครับ ทิศราคาอิฐนะครับ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บูทสลัก บุ้งกีแน่นปึ้งเลยครับขุดไม่ได้ยินเลยทีนี้ แล้วก็ ในระหว่างที่ ในระหว่างที่เรารอบุ้งกีนะครับ ผมก็ถอด โซ่นะครับไปกับบูทเรียบร้อยครับเปลี่ยน sprocket ใหม่ เพราะว่าบูทมันก็ ก็สึกบ้างนะครับแต่มันก็ถามว่าใช้งานได้มันก็ได้นะครับแต่ว่า ในเมื่อเราเรารอบุ้งกีนะครับบุ้งกียังยังขวานอยู่นะครับเราก็ ถอด เอาเอาแท็กไปกับบูทนะครับเอาโซ่แท็กไปกับบูท ก็เสร็จพอดีกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะครับ ไหนๆก็จอดแล้วจัดซะเลยครับ เวลาเราทำงานมันก็จะได้ ไม่ต้องมาจุกจิกจุกจิกอีกหลายรอบนะครับ รถเจ้าของเดิมของคุณเอกนะครับ ผมว่า คนขับแกก็พอใช้ได้นะครับดูแลรถดีพอสมควรนะครับ สภาพเนื้อตัวก็ยัง ดูยังสะอาดดีนะครับ ร่องรอยก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ก็มีบ้างเป็นธรรมดารถใช้งานเนาะมีบ้างครับ นี่ครับโดยจันนุนะครับ ก่อนเห็นบนอยาก ขับสองร้อยครับอยากได้สองร้อยอยากเห็นรุ่นสิบชอบนะครับเพราะมันสวยดีครับ ชายใหญ่ก็จัดไปครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นคลองเนาะ โอ้ทราย แสดงว่าน้ำมันล้นออกมาตอนน้ำไหลเนี่ยทรายสวยมากเลย อ๋อ รถขนาดใหญ่นี่ แรงขุดมันก็เยอะและอีกอย่างน้ำหนักตัวมันก็เยอะนะครับ ขุด ดินแข็งๆไงไปดีมากเลย เมื่อก่อนผมใช้ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบ ขุดก็ว่าเออแคท อี ร้อยยี่สิบ บี นะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดู คันแรกของผมนะครับคันนั้นผมจัดเต็มเลยครับ อ่าวางเครื่องปั๊มใหม่ทั้งหมดนะครับ วางเองเลยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับ ผมก็มันขุดมันก็ขุดดีนะไม่จุกจิก พอผมมาซื้อไอ้ร้อยสี่สิบ มันก็ สุดยอดแล้วร้อยสี่สิบนี่ ขุดไวนะครับประหยัดน้ำมันขุดเข้าดีนะครับเร็วนะครับ ไอเราว่ามันเร็วแล้ว มาขุดข้างกันกับสองร้อยโอ้โหคนละเรื่องเลยครับท่านผู้ชม ร้อยสี่สิบขุดถ้าดินมันแน่นๆหน่อยมันก็จะอืดอืดหน่อยใช่ไหมครับมันจะ ปั๊มมันจะหอนหน่อย แล้วมันจะดึงหนืดๆหน่อยครับ แต่สองร้อยเนี่ยขุดดินเดียวกันเนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันหนืดเลยนะครับมันเหมือนกับดินมันเปื่อยไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วอีกอย่างที่ผมผมเลือก ใช้สองร้อยอีกคันหนึ่งนี่นะครับที่ผมซื้อสองร้อยอีกคันหนึ่ง ผมโมโหมากเลยครับกับ พวกเดียวกันเนี่ย ที่เขามีรถสองร้อย เขามาทำค่าเราครับ ปกติแล้วก็ทำชั่วโมงสองพันใช่ไหม ผมทำพันแปดร้อยสี่สิบทำพันแปดนะครับปกติก็ทำกันแบบนั้นนะครับ พอเราได้งานครับ เขาอยากได้งานเรา เขาไปบอกว่า เอารถผมดีกว่ารถผมสองร้อยเดี๋ยวผมทำพันแปดเท่ากันไปเลย แต่โธ่ แบบนี้ก็มีครับ อาชีพเดียวกันครับแล้วก็พวกกันอีกนะครับ แหม ชายใหญ่มันไส้จัดไปสิครับ โอ้ นิ่งมากเลยครับ มงกีทำมาใหม่นี่แน่นเปี้ย ไม่ได้ยินเสียงสักแอะเลยครับ บูทก็ไปกลับมาใหม่ นะครับ สปอกเก็ตเปลี่ยนใหม่ ซ่อมทีเดียวจบไปเลยครับ เมื่อก่อนบูทเอ่อเสียงโซ่ สปอกเก็ตนี่เนียนกันครับ สองข้างเนียนกัน มึงก่อนกูก่อนนะครับ ทุกวันนี้ชวนกันแล้วครับปัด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 เวลาเดินนะครับ มันชวนกันไปแล้วทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้ชวนกันไปเลยครับเสียงโซ่กับใบดังปัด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 ไป เมื่อก่อนเนียนกันครับมึงมึงแหละ <laughs> มึงแหละกูแหละนะครับ ดูอะเดินอย่างกับรถใหม่ครับ อ่ะโอเคนะครับสมควรแก่เวลาแล้วครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเดินทาง ไปที่อู่ต่อนะครับงานที่อู่ก็ เข้าเยอะเสียเหลือเกินครับตอนนี้ครับทำไม่ทันแล้วครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับที่ ไว้วางใจนะชายใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน รถดำรถแมคโครนะครับ งานอู่ นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมผมก็เช่นกันครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สู้ชีวิตกันต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ